สวัสดีจ้า ยังบ่เสร็จเรียบร้อยครัวก็ดะหาแต่โอ้ยเว้าก็บ่ท่อง หาแต่ทาสี ซุมทาก็ทาซุมบ่ได้ทาก็บ่ได้ทา ยังบ่แล้วอยู่ พี่น้อง อันนี้ก็ทันได้ทาสี นี่ก็ทาอันนั้นทาคิ้วเดี๋ยวพออัน มันน่าสิลงไปซื้อคิ้วคิ้ว สีดำมันขาด ไปซื้อคิ้วรอบ บ่าย ยังบ่แล้วยังหกหกอยู่ ปูบ่ได้แล้ว สิย้ายไปทางใดครัวเพราะว่าครัวก็ทันได้แล้วเขาเฮ็ดข้างนอก ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องมันก็เลยเป็นบ่ทันอันนั้นอยู่ ไปซื้อคิ้วมาก็จั่งสิก่อจั่งสิ ก่อกระเบื้องได้ เพราะว่าเบื้องก็อันนี้ คิ้วบ่พอ มาทีนี้ก็เลยพากันมาต่อไอ้ ข้างนอก ส่วนอันนี้ อันนี้ว่าเป็นหยังคือจั่งบ่ทันได้ก่อมันเคืองพี่น้องยังก่อบ่ได้ ได้ปูกระเบื้องปูหยังเรียบร้อยพู้นล่ะจั่งสิก่อขึ้น เพราะว่ามันสิเข้าทางประตูมันสิเกะกะเนาะมันน้อย ต้องท่าปูกระเบื้องแล้วก่อนจั่งสิก่อ
เสียมเลย เสียมแล้วยอดตัวเสียมกับยอดตัวใต้นะ รอน้ำเล็กไปบ้างเลย นั่นแหละ เชือกไป เพราะฉะนั้นเขายกแผ่นตัว นี่มาไว้ก็ได้เพราะว่าเขาเขาเหยียบเด้ นะ เขา เหยียบเด้ โอ้กระทักแล้วขึ้นเลย
ฝนก็เป็นตาสิปล่อยๆมาอีกแล้วนี่
ตกตกขอโทษคุยกับเขาแล้ว
โทรคุยแล้วบ่ อย่าเพิ่งตกให้เสื่อมเหล็กแล้วก่อนบ่
อืมคุยแล้วคุยแล้ว
สร้างก็ได้ โทรไปคุยแล้วว่าให้ฝนตกว่าซั่น ฝนสิเสื่อมบ่แล้ว มื้อเช้านี่ก็ตกแต่เช้าๆพุ่น ฝนก็ได้ ว่าสิแม่นสิ ยกเสาเสื่อมบ่ได้